สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สุขคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมะมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า เลยบ่ายขึ้นมาแล้วนะคะ 4-5 โมงเย็นมาแล้วนะคะ อากาศวันนี้ไม่ดีเลยค่ะ ข้างนอกฝนตกปรอยๆแทบทั้งวันนะคะ หยุดเป็นบางครั้งเท่านั้นเองนะคะ อากาศวันนี้สูงสุดแค่ 13 องศาค่ะ เดินทางไปหาหนาวแล้วนะคะ ใบไม้ก็เปลี่ยนสีใกล้จะร่วงโรยกันหมดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ตอนนี้พ่อใหญ่ไม่อยู่นะคะ แกไปหาหมอนะคะ เอาวิ่งกันเข้าวิ่งกันออกแต่โรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ โรงพยาบาลนะคะไม่ใช่ที่พักผ่อนนะคะโตโต้ก็เลยพูดเล่นไปอย่างนี้เหมือนกันค่ะ มันจังหวะต้องซ่อมแซมร่างกายชีวิตของเรานะคะ ร่างกายมันใช้มานานแล้วมันก็ต้องซ่อมแซมเป็นธรรมดาคิดไปอย่างหนึ่งเราก็คิดแบบปลงๆนะคะ พอเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา เราก็พอคิดได้มันก็ดีไปสบายใจตัวเองด้วยนะคะ ขนาดเครื่องจักรใช้งานมานานๆมันก็ยังได้ซ่อมนะภาษาอะไรร่างกายคน เสียงแหบเสียงแห้งอีกแล้วค่ะ พอเราไปเดินเมื่อกี้นะคะออกไปซื้อของซื้ออะไรกันหน่อยนึงพ่อใหญ่แกก็ไปตามนัดนั่นแหละค่ะ หมอนัดอะไรนัดแกก็ไปนะคะ เสียงมาแล้วค่ะก็ก๊อกแก๊กแก๊กนะคะ เอาอากาศไม่ดีนะคะ แต่ขอให้กลับสุขดี ให้สุขภาพกลับมาดีกันวันคืนแล้วกันนะคะนู่นมาแล้วค่ะนู่นตากฝนมาเลยนะคะคอมม็อบคอมม็อบมานู่นค่ะ ว่ากันไป นะคะสำหรับตัวเองก็ถือว่าดีขึ้นก็ยังชั่วขึ้นแล้วล่ะค่ะสำหรับสุขภาพร่างกายนะคะ แต่พ่อใหญ่เองก็ หลากหลายเรื่องของแกทั้งเตรียมยาทั้งเตรียมอะไรด้วยจะไปไทยกันนานรอบนี้นะคะ เมื่อวันก่อน <coughs> พี่คนที่รู้จักกันนะคะเขาก็ปลูกผักปลูกอะไรที่เมืองไม่ไกลกันมากนะคะ แกก็เอา ฟักทองกับไอ้ บวบฝรั่งนะคะมาให้2 ลูก3 ลูกนิดหนึ่งก็อยู่ในตู้เย็นนู่นแหละค่ะก็มาคุยกันนะคะแกก็ทำความสะอาดนะคะ วิ่งทำความสะอาดตรงนู้นตรงนี้บางครั้งก็ทำความสะอาดบริษัทไปบริษัทบางครั้งก็3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแกก็ไปแต่ส่วนมากแกก็ได้ทำแทบทุกวันนะคะแล้วก็ทำพวกบ้านส่วนตัวตรงนู้นตรงนี้ก็ปั่นจักรยานไป นะคะนี่แหละค่ะมาดามเมียฝรั่งแต่ละคนมันก็ใช้ชีวิตแตกต่างกันไป การงานแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเหมารวมก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าสามีแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นฐานะการเงินการงานแต่ละคนมันแตกต่างกันอันไหนที่พอช่วยกันได้อันไหนที่พอได้เงินเสริมเติมกันไปพอได้ช่วย ทางบ้านเราก็ต้องทำนะคะเพราะว่าแกก็บอกว่า ไหนจะลูกพี่ทั้งสองคนอีกนะคะอยู่กับพี่สาว ก็เลยต้องส่งต้องเสียต้องลูกเรียนหนังสือด้วยแกก็วิ่งทำแฟนแกก็ทำงานทั่วไปก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะแต่แกก็ ช่วยสามีทุกอย่างงานไหนก็ทำไปหนักเอาเบาสู้แล้วค่ะสาวไทยในต่างแดนนะคะ ตัวเองก็เคยพูดหลากหลายคลิปเรื่องคนนู้นคนนี้การทำมาหากินที่เมืองนอกนะคะก็อยากให้รู้ไว้นะคะอยากให้คนบ้านเรารู้บ้างเหมือนกันค่ะว่า คนที่มาอยู่กับฝรั่งมังค่าก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรวยกันทุกคนนะคะสมัยนี้ยากแล้วค่ะการที่จะได้แฟนรวยๆเป็นนักธุรกิจเจ้าของบริษัทอะไรจริงๆนะก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มีแต่มันก็น้อยค่ะ จะรวยจะอะไรขนาดไหนก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะ ตอนนี้ขาแกก็ปวดด้วยแกก็เริ่มเป็นเบาหวานด้วยอีกนะคะสำหรับพี่คนนี้ ทั้งเดี้ยงก็ต้องไปทำงานไม่อยากจะหยุดกลัวไม่ได้เงินกลัวไม่มีเงินส่งให้ลูกลูกก็จะเปิดเทอมค่าเทอมค่าอะไรต่างๆลูกก็เริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาแล้วแกมีลูกกับคนไทยนะคะ2 คนนะคะก็เลิกรากับสามีไปแฟนก็ ไม่ได้ส่งเสียช่วยอะไรช่วยเลยนะคะก็เขาก็ไปอยู่กับ เมียใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะคะเท่าที่แกเคยพูดให้ฟังนะคะแกก็หนักเอาเบาสู้เหมือนกันสำหรับผู้หญิงคนนี้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาแต่แฟนเขาก็เข้าใจเขาก็พาไปทำแต่แกก็บอกว่าพี่เป็นคนไม่มีความรู้แต่พี่ก็ สองมือสองเท้าที่เราทำได้นะคะแกก็อายุมากกว่าตู้ 3-4 ปีได้ละค่ะ แต่แกก็บอกโตโต้เองเหมือนกันนะมาจังหวะที่เราไม่สบายเหมือนกันมาคุยกันนะครับพอได้แล้วนะครับเมียฝรั่งหันกลับมาดูแลตัวเองได้แล้วก่อนที่จะเดี้ยงไปกว่านี้ก่อนที่จะป่วยไปกว่านี้ต้องเป็นจริงเป็นจังกับชีวิตแล้วแกบอกว่าอะไรที่อยากกินต่อไปนี้ เข้าที่เข้าทางแล้วนะชีวิตที่มาอยู่ที่นี่นานแล้วถึงจะแบ่งสรรปันส่วนส่งทางบ้านเสร็จเราก็ต้องดูแลตัวเองจริงๆนะโตโต้นะคะแกก็พูดนะคะ แกพูดได้แต่โตโต้ก็บอกแกเหมือนกันดูสิพี่ขนาดเดี้ยงขนาดนี้ขากระเพกกระเพกขนาดนี้ก็ยังฝืนสังขารไปทำงานตลอด แกบอกว่าก้มเงยมากอะไรมากทำความสะอาดบางที่มันได้เร่งเวลา บางจุดที่เราไปเหมือนโตโต้ทำงานโรงแรมแต่ก่อนนะคะเข้าไปงานโรงแรมปุ๊บ เขาบอกเลยวันนี้ห้องไม่เยอะ2 ชั้นพวกเธอต้อง2 ชั่วโมงเสร็จ ทำยังไงล่ะเรา2 คน3 คนทำยังไงห้องกี่ห้อง10 20ก็ว่าไปทั้งวิ่งนะคะ ที่โตโต้ได้ทำนะคะบางคนผู้หญิงไทยคนไทยเขาได้ทำงานโรงแรมที่เมืองนอกเขาก็ได้ทำรีแลกไปทำความสะอาดไปอะไรไปไม่ได้จับเวลาแต่โตโต้ได้เข้าทำนี่คือจับเวลาจริงๆรีบจริงๆนะคะ พอมีกี่ห้องกี่ห้องเขาก็บอกเลยค่ะเวลานี้จะเสร็จ ล้มก็ต้องคลานไปเลยก็ว่าได้นะคะเหงื่อแตกเหงื่อท่วมตัวเหมือน เม็ดข้าวโพดเลยนะคะยิ่งช่วงฤดูร้อนนี่โอ้ยไม่ได้เปิดโรงแรมมีแต่กระจกแล้วมันไม่มีหน้าต่างด้วยแล้วก็ห้องไหนที่ลูกค้าเพิ่งออกไปแอร์ยังเปิดอยู่ยังเพิ่งปิดแอร์ไปมันก็ยังคงความเย็นอยู่ใช่ไหมคะแต่ เวลาเราไปทำห้องที่มันปิดไว้นานหรือว่าแขกออกตั้งแต่เช้าแล้วเราไปทำรอบ 11 12 โมง <coughs> ร้อนเหงื่อท่วมหัวเสื้อนี่ยิ่งยูนิฟอร์มเสื้อสีดำเป็นเกลือหมดทุกวันก็ว่าได้ค่ะ โตโต้ก็บอกแกเหมือนกันพี่เดี้ยงขนาดนี้พี่ก็หยุดบ้างเด้อแกก็ห่วงแต่เรื่องค่าใช้จ่ายทั้งลูกห่วงแต่จะต้องส่งพี่ส่งน้องสารพัดในหัวแกนะคะ หันไปใส่ใจตัวเองหาหมอหาอะไรมันถูกเป็นจริงเป็นจังแล้วก็มันต้องไปฝ่ายนวด ฝ่ายอะไรนะคะเหมือนพวกไอ้ กีฬานักกีฬานะคะที่เขาบาดเจ็บขึ้นมาปวดเส้นหรือเส้นพลิกอะไรขึ้นมาต้องทำจริงๆแกบอกว่าทั้งก้มทั้งเงย สารพัดทั้งขัดทั้งถูแกก็เลยเป็นนะคะแกก็เลยเดี้ยงอยู่ วันที่มาเจอกันก็เดี้ยงนิดนึงแต่โตโต้บอกแกว่าถ้าไม่รีบรักษาจะเดี้ยงมากกว่านี้มันจะเดินไม่ได้นะพี่ แกบอกว่าแกพูดถึงเรื่องน้องสาวเหมือนกันนะครับพี่สาวที่ดูแลลูกๆให้นะ เวลาเราโทรไปก็อ้างแต่ไม่ว่างอย่างงู้นอย่างนี้อยากจะเปิดกล้องให้เห็นหน้าลูกก็ยากลูกก็ยิ่งกำลังวัยรุ่นเราก็ห่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยโตโต้ไอ้พี่ละห่วงร้อยแปดพันอย่าง โตโต้บอกว่าหยุดไว้ก่อนเงินทองถ้าได้ส่งเขาแล้วก็อย่าไปห่วงเขานักเลย แกบอกว่าอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆพี่ก็เป็นคนจ่ายหมดแต่เวลาจะเปิดกล้องเปิดอะไรกันทีแต่ละคนก็ยากเหมือนกันนะทางบ้านเรา พอไปพูดเรื่องนี้ปุ๊บก็เจอตัวเองเหมือนกันนะครับพี่สาว ทุกวันนี้จนบอกนางจนขอร้องนางบางครั้งบอกว่า อินเทอร์เน็ตต่างๆค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บอกฉันฉันจะเป็นคนจ่ายแต่ฉันก็อยากจะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่บ้างอาทิตย์ละครั้งหรือว่า2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ยังดีก็เปิดกล้องมาอะไรมาคนแก่พ่อแม่โตโต้เองก็มีแต่มือถือธรรมดา นะครับพอได้รับเฉยๆโตโต้ก็โทรผ่าน เบอร์ที่แบบว่าโทรระหว่างประเทศถูกๆโทรผ่านจากตรงนี้ไปก็ได้คุยกันอยู่แต่การได้คุยเฉยๆไม่เห็นหน้ามันก็อยากจะเห็นก็จนขอร้องนางทุกวันนี้นางก็เปิดมาให้ดูเรื่อยอยู่ค่ะได้คุยกับแม่กับพ่อได้เห็นหน้ากันบ้าง แกก็บอกว่าเหมือนกันเลยต้องขอร้องน้องสาวจริงๆอยากเห็นหน้าลูกเห็นหน้าคนนู้นคนนี้อย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจให้คนอยู่ทางไกล นี่แหละค่ะ มันไม่เหมือนกันนะคะคนมาอยู่ทางไกลเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปสาธยายให้คนฟังไม่ได้นางก็บอกเหมือนกันนางพี่ก็ไม่ได้พูดให้พี่ให้น้องให้ลูกฟังนะว่าพี่ เริ่มเจ็บเริ่มป่วยโตโต้เองก็เหมือนกันนะคะจะเจ็บจะป่วยขนาดไหนส่วนมากเก็บไว้เองเพราะหนึ่งเราอยู่ไกลเราไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นห่วงเราเราก็เลยพยายามอดทนอดทนอดทนกับทุกอย่างให้มันผ่านไปจังหวะมันป่วยได้มันก็ต้องหายได้ก็บอกตัวเองอย่างนี้ค่ะส่วนมากนะคะ นี่แหละค่ะหลากหลายคนเหมือนกันนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแต่ละคนก็หันมาดูแลตัวเองเป็นจริงเป็นจังนะคะเมียฝรั่งอยู่ต่างถิ่นต่างแดนห่วงแต่การหาเงินหาทองวิ่งหน้าวิ่งหลังพอที่จะช่วยคนนู้นพอที่จะช่วยคนนี้ หันมาดูแลตัวเองด้วยเป็นช่วงๆนะคะเวลารู้สึกว่าร่างกายไม่ดีไม่เสถียรขึ้นมาก็รีบนัดหมอพบหมอตรวจเช็คนะคะอย่าให้เหมือนโตโต้จนเดี้ยงขาทั้งสองข้างจนอะไรไปหาหมอจนโมโหจนอารมณ์เสียอย่าง เมื่อวานก่อนนึกว่าจะได้ยาได้อะไรที่นี่มันขั้นตอนมันเยอะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรอกค่ะแต่มันเยอะคำว่าเยอะแล้วกันนะคะ กว่าจะได้ถึงขั้นตอนนี้กว่าจะได้ตรวจกว่าจะได้นัดโรงพยาบาลกว่าจะนัดฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ สารพัดเหมือนไอ้เขากั้นประตูเงินประตูทองเวลางานแต่งละค่ะหลายขั้นตอนมากไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรอกค่ะแต่ขั้นตอนเขามันเยอะแล้วมันก็มันรอนานนะคะ มันเอาเงินไปตุ้มตุ้มใส่โรงพยาบาลอยากรักษาทันทีไม่ได้จากบ้านเราถ้าคนมีเงินมีทองก็เข้าไปเลยคลินิกส่วนตัวมันเยอะนะคะจ่ายปุ๊บรักษาปั๊บอย่างนั้นมันก็ง่ายนะคะ เอาดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงหมดแล้วสรวนป่วนเปทางยุโรปนะคะพรุ่งนี้ก็อาจจะฝนตกทั้งวันก็ว่าได้ค่ะ นี่แหละค่ะเรื่องพี่คนนี้ก็บอกแกหันมาดูแลตัวเองเป็นจริงเป็นจังเดี๋ยวชีวิตพังร่างกายพังเดี้ยงมากกว่านี้ไม่มีใครช่วยเราได้นะตัวเราเท่านั้นนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นนะไม่มีใครมาเจ็บไข้ได้ป่วยแทนเราหรอกนะโตโต้ก็บอกนะคะ มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้หวังว่าทุกคนคงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองกันด้วยค่ะขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ